DZee Movie ภูมิใจเสนอ รีวิวโคตรมัน Wish dragon มังกรอธิษฐาน ถ้าพร้อมกันแล้ว เริ่มได้ ต้องขอบอกเลยว่าตอนดูตัวอย่างแอนิเมชันเรื่องนี้ครั้งแรก Wish dragon มังกรอธิษฐานนี่มันอลาดินชัดๆเลย ที่เปลี่ยนจากยักษ์มาเป็นมังกรสีชมพู และดูจากภาพแล้วก็สวยน่าดูเหมือนกันไรงี้ แต่ผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากเหมือนพวกการ์ตูนพิกซ่า จากนั้นผมก็ลองกดเข้าไปดู และความมันก็บังเกิดเลยล่ะครับผม เรื่องย่อของ Wish dragon หนังเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของติน เด็กชายที่ชอบมังกรมาก และเขาก็แอบทำงานขี่รถส่งของในวัยเรียน เพื่อเก็บเงินซื้อของบางอย่าง และเตรียมเซอร์ไพรส์วันเกิดให้เพื่อนในวัยเด็กของติน ที่เธอมีชื่อว่าลีนา ด้วยความขยัน ซื่อสัตย์และเป็นคนดีของตินทำให้เทพเจ้าปลอมตัวเป็นชายยาจก และมอบถ้วยชาโบราณให้กับเขา และในถ้วยชาใบนั้น มีมังกรโบราณที่ชื่อว่าหลงจู มังกรอธิษฐานที่ติดอยู่ในถ้วยน้ำชามานับพันปี และเขาก็ขอให้ตินขอพรมา3ข้อ เพื่อที่ตัวเขาจะได้เป็นอิสระและไปเกิดใหม่บนสวรรค์แต่การขอพรของตินนั้นมันช่างแตกต่างกับคนอื่นๆทำให้หลงจูจากมังกรล้าหลังสุดป่วนคิดแต่เรื่องเงินเงินทองทองเริ่มตระหนักถึงสิ่งสำคัญบางอย่างได้แต่ในขณะนั้นพวกตัวร้ายก็จะเข้ามาขัดขวางพวกเขาอยู่ตลอดเลยล่ะครับ รีวิว Wish dragon มังกรอธิษฐาน แอนิเมชันเรื่องนี้เริ่มต้นเล่าเรื่องของเด็กน้อยร้ายๆสองคนที่พวกเขาเป็นนักเรียนชาวจีนและทั้งสองก็ค่อนข้างแตกต่างจากเด็กปกติคนอื่นซึ่งเด็กผู้ชายนั้นก็ชื่อว่าตินพระเอกของเราส่วนเด็กหญิงอีกคนหนึ่งชื่อว่าลีนานางเอกของเราไงล่ะและทั้งสองก็ดูเหมือนว่านิสัยจะแตกต่างกันมากพระเอกนั้นก็ตามสไตล์เด็กติมส่วนนางเอกนั้นก็ห้าวมาเลยล่ะครับด้วยความแตกต่างจากคนอื่นทำให้ทั้งสองได้มารู้จักกันมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและสนุกด้วยกันตัวติดกันแทบจะไม่ห่างประมาณว่าเป็นเพื่อนกันตลอดไปไรงี้แต่แล้วนั่นแหละครับตามสไตล์เดิมฝั่งลีนาก็ต้องย้ายบ้านทำให้ทั้งคู่นั้นต้องจากกันจากนั้นวันเวลาก็ผ่านล่วงเลยไปจนเด็กชายกลายเป็นเด็กหนุ่มซึ่งพระเอกนั้นก็ค่อนข้างฐานะจะยากจนแตกต่างกับนางเอกที่ย้ายออกไปแล้วอย่างสิ้นเชิงนางเอกนั้นกลายเป็นคนมีชื่อเสียงและแม้เวลาผ่านไปหลายปีทว่าพระเอกนั้นก็ยังไม่ลืมเธอเลยซึ่งระหว่างใช้ชีวิตไปพระเอกก็ได้ไปจับพลัดจับผลูจนได้เจอการน้ำชาวิเศษแบบงงๆแถมมันก็มีมังกรสีชมพูอยู่ในนั้นด้วยซึ่งสาเหตุการเจอกันของสองตัวละครก็ช่างแบบว่า <laughs> ง่ายแบบนี้เลยเหรอซึ่งมังกรตัวนั้นก็เป็นมังกรอธิษฐานอะไรก็ได้ซึ่งขอพูดตามตรงเลยนะครับมันก็ตามที่คิดไว้เด๊ะๆนี่มันอลาดินเวอร์ชันจีนชัดๆที่ต้องมีตัวร้ายที่ต้องการการน้ำชาวิเศษอันนั้นและเรื่องราวการผจญภัยแสนวุ่นวายของเด็กหนุ่มก็ได้เริ่มขึ้นตั้งแต่ได้กาน้ำชาวิเศษชิ้นนั้นมาพร้อมกับมังกรสีชมพูล่ะครับ แอนิเมชันนั้นก็เหมือนจะพล็อตเดิมๆดูไม่มีอะไรเลยแต่ก็ดูเพลินๆได้นะครับและมันก็มีมุกขำอยู่เป็นช่วงๆตลอดทั้งเรื่องแถมก็มีดราม่าด้วยก็ถือได้ว่าการ์ตูนแอนิเมชันเรื่องนี้มีครบทุกอารมณ์ทุกรสชาติเป็นแอนิเมชันดูแบบเพลินๆเข้ากับการดูกับครอบครัวได้ดีเลยทีเดียวหากพ่อแม่อยากสร้างเสริมความสัมพันธ์อันดีกับลูกๆหนังเรื่องนี้ก็เหมาะเลยทีเดียวล่ะครับ ส่วนตอนจบนั้นจะเป็นอย่างไรพระเอกจะขอพรอะไรไหมหรือพระเอกของเราจะสมหวังหรือไม่ก็ต้องไปติดตามดูกันเองใน Netflix นะครับ สิ่งที่ชอบสำหรับ Wish Dragon งานภาพของแอนิเมชันเรื่องนี้ดีมากเกรดเดียวกับพิกซ่าหรือแอนิเมชันเลยก็ว่าได้ล่ะครับแตกต่างกันแค่นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองพากย์ไทยนั้นดีงามทำตัวละครมังกรออกมาได้ดีมากให้เห็นวัฒนธรรมครอบครัวของชาวเอเชียได้ดีเลยกินข้าวพร้อมกันดูทีวีร่วมกันเสียสีสังคมและวัฒนธรรมชาวเอเชียพอสมควรในหลายๆด้านที่แทรกอยู่ในแอนิเมชันเช่นเรื่องการเรียนที่ยิ่งเรียนสูงไปจะโตเป็นเจ้าคนนายคนปัญหาสังคมรถติดปัญหาครอบครัวทำงานจนลืมครอบครัวไม่มีอิสระในตัวเองอะไรประมาณนี้ล่ะครับ สิ่งที่ไม่ชอบสำหรับแอนิเมชันเรื่องนี้ Wish Dragon นั้นก็จะมาในรูปแบบพล็อตเดิมๆอาจจะทำให้เบื่อได้ในหลายช่วงก็มี moment แบบ <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอแต่ก็นะเอาอะไรมากกับการ์ตูนนะเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับ sound เสียงหนังเรื่องนี้ก็น่าผิดหวังนิดหน่อยนะครับปกติแล้วแอนิเมชันมักจะมีดนตรีประกอบฉากดีๆอยู่เสมอแต่เรื่องดนตรีประกอบของหนังเรื่องนี้กลับจืดชืดเป็นอย่างมากไม่สะดุดหูแต่อย่างใดน่าผิดหวังนิดหนึ่งล่ะครับ ข้อคิดสำหรับ Wish Dragon สำหรับเรื่องข้อคิดของเรื่องนี้ทำให้เราได้นึกว่าอย่าหมกมุ่นอยู่กับงานหาแต่เงินมากจนเกินไปจนไม่มีเวลาให้กับครอบครัวหรือคนข้างๆและจะมาเสียใจภายหลังยังมีอะไรอีกหลายอย่างในชีวิตที่เราอาจจะพลาดไปได้อีกอย่างก็ทำให้เราคิดได้ว่าชีวิตของเราเรามีอิสระในตัวเองไหมหรือเราไม่เคยมีเลยโตมามีแต่คนบอกให้ทำนู่นทำนี่จนลืมไปว่าที่จริงแล้วชีวิตของเรานั้นต้องการอะไรล่ะครับ เสริมนิดนึงนะ Wish Dragon นั้นเป็นผลงานแอนิเมชันจากสตูดิโอฟอร์มยักษ์อย่าง Sony Picture โดยเป็นการร่วมทุนในการสร้างกับหลากหลายสตูดิโอที่ผลิตแอนิเมชันโดยหนึ่งในทีมผู้ผลิตนั้นก็มีบริษัทผลิตแอนิเมชันของคนไทยอย่าง The Monk Studio เป็นหนึ่งในทีมงานของแอนิเมชันเรื่องนี้ด้วยน่าภูมิใจแทนคนไทยจริงๆนะครับ และจากที่กล่าวมาทั้งหมดสำหรับ The Wish Dragon มังกรอธิษฐานเรื่องนี้ DZee Movie จะให้คะแนนอยู่ที่ 7.5 เต็ม 10 นะครับ ถึงจะดูแล้วอาจจะเป็นพล็อตเดิมๆ แต่ก็ดูเพลินๆได้ เป็นแอนิเมชันที่เหมาะสมกับการดูแบบครอบครัวอย่างมาก ดูได้ทุกวัย มีครบทุกอารมณ์ล่ะครับผม และใครที่ดูแอนิเมชันเรื่องนี้จบแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ DZee Movie ขอลาไปก่อนแล้วล่ะ สวัสดีไปละจุ๊บปัก